เราไปติดตามชมข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของบรรยากาศงานออกหว่าที่อำเภอแม่สะเรียงค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายทำบุญนะคะวันสุดท้ายของการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งของพี่น้องประชาชนอำเภอแม่สะเรียงค่ะซึ่งก็ยังคงพบว่าตลอดเส้นทางสายต่างๆในเขตอำเภอแม่สะเรียงก็ยังคึกคักไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะที่ได้พากันเตรียมข้าวสารอาหารแห้งมารอทำบุญตักบาตรหรือว่าการตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองค่ะและสำหรับท่านสุรพลพนัสอำพลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ได้เดินทางไปร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยแล้วก็เดินทางเป็นประธานในการถวายเทียนเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลฉลองพระชันษา100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดศรีบุญเรืองโดยมีพระครูอนุศาสตร์ถาวรคุณเจ้าอาวาส เจ้าคณะอำเภอแม่สะเรียงประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาถวายพระพรแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งในครั้งนี้นะคะมีนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นวันที่2ของการจัดกิจกรรมประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สะเรียงโดยมีประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะเพื่อชมความงดงามของถนนและก็หน้าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยซึ่งประดับไปด้วยซุ้มราชวัตรประทีปโคมไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ สำหรับภาพที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นงานคืนที่2ของงานประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาที่อำเภอแม่สะเรียงนะคะซึ่งก็เป็นพิธีเปิดค่ะแล้วก็ในวันนี้ก็เป็นการทำบุญตักบาตรคืนสุดท้ายของงานออกหว่าแล้วนะคะซึ่งก็ยังคงมีประชาชนรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราค่ะท่านก็ได้ไปร่วมทำบุญตักบาตรที่อำเภอแม่สะเรียงด้วยนะคะ ค่ะข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของ ต่อจากงานออกหว่าคืนที่2นะคะเป็น ขบวนแห่เทียนเหงที่อำเภอแม่สะเรียงค่ะซึ่งประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากรอชมขบวนแห่เทียนเหงกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ ตลอดแนวถนนเวียงใหม่นะคะก็คึกคักไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศที่เฝ้ารอชมขบวนแห่เทียนเหงหรือขบวนแห่เทียนร้อยเล่มพันเล่มในงานประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2556 ของอำเภอแม่สะเรียงนะคะซึ่งก็เป็นเทศกาลที่มีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยค่ะเป็นประเพณีที่แสดงออกให้เห็นถึงการอนุรักษ์สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการรำนกรำโตรำดาบฟ้อนไตเป็นต้นค่ะนอกจากนี้ขบวนเทียนเหงแต่ละขบวนก็ประดับประดาตกแต่งริ้วขบวนอย่างสวยสดงดงามประดับประดาด้วยราชวัตรประทีปโคมไฟ แต่ละขบวนก็จะมีขบวนดอกพันดอก พันกรวยเทียน พร้อมเครื่องไทยทาน ตลอดระยะทางที่ขบวนผ่านก็จะมีการแสดงต่างๆมากมาย สร้างความประทับใจแก่ประชาชน และนักท่องเที่ยวที่เฝ้าชมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และปิดท้ายงานประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2556 ด้วยการประกวดธิดาออกหว่านะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่บริเวณเวทีกลาง หน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียงนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะผู้ที่ประกวดธิดาออกหว่านะคะ ก็มีสาวงามแต่งกายด้วยชุดไตค่ะเข้าประกวดการแข่งขันธิดาออกหว่าจำนวน 13 คนนะคะ และผู้ที่ชนะเลิศในการประกวดธิดาออกหว่าก็ได้แก่นางสาวสิริวงศ์คงคำหมายเลข 13 ซึ่งร้านไพลินสารส่งเข้าประกวดนะคะ นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของการจัดงานออกหว่าเทศกาลออกพรรษาของชาวอำเภอแม่สะเรียงนะคะ ซึ่งก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ก็เป็นภาพของการประกวดธิดาออกหว่าค่ะ ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศนะคะ ก็ได้แก่นางสาวสิริวงศ์คงคำหมายเลข 13 นะคะ ซึ่งก็มีความงามรวมถึงมีความสามารถที่ทำให้คณะกรรมการเทคะแนนให้เธออย่างมากมายเลยทีเดียวจนได้รับรางวัลธิดาออกหว่าในปีนี้นะคะ ซึ่งผู้ที่ส่งเข้าประกวดก็คือร้านไพลินสารนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับข่าว2ข่าวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผ่านไปยังคุณสุกลยาบัวงาม ศูนย์ข่าวอำเภอแม่สะเรียงค่ะ ที่ส่งข่าวมาให้เราได้รับทราบรับชมกันนะคะ